นะครับ ระบบไฟลำนี้จะเป็นระบบไฟ three in one นะครับ มีทำงานแยกกัน สาม ระบบนะครับผม แล้วก็สำหรับลำนี้นะครับทำสาย Y balance เอาไว้นะครับ ก็จะสามารถติด buzzer ได้เห็นไหมครับ จะมีไฟเตือนแบตเตอรี่เราภายในตัวลำด้วย เมื่อแบตเตอรี่เซลล์ใดก็แล้วแต่นะครับ เซลล์หนึ่งเซลล์ใดก็แล้วแต่ถึงค่าที่ตั้งไว้นะครับ มันจะส่งเสียงร้องดัง ๆ เตือนนะครับ สำหรับลำนี้นะครับ พี่เจ้าของขอแบบเพิ่มความเร็วหน่อยนะครับผมก็เซตให้ตามคำขอนะครับ ซูมได้ซูมนะครับ จังหวะวงกลมเลขแปดสวยๆ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำงานเฮลิคอปเตอร์ ตัวนี้เป็นไซส์ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ Huey เป็นสีใหม่นะครับ โทนเทาขาวนะครับ ณ ปัจจุบันสีนี้เป็นสีใหม่นะครับ ก็ลำนี้ลงฉุกเฉินมานะครับ บินนะครับ ลงฉุกเฉิน Accident มานะครับ ครับ ตอนนี้ก็นะครับอยู่ในช่วงขั้นตอนรื้อตัวเฟรมมาเปลี่ยนอะไหล่ต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ติดปัญหานะครับ main shaft เอาไม่ออกนะครับผม น่าจะเป็นเพราะว่า main shaft มันคดในจุดที่เป็นตัวลูกปืนพอดีนะครับผม มันก็เลยยิ่งฟิต พอฟิตมันเลยดึงไม่ออกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องหาวิธีกระทุ้งออกมานะครับ ตอนนี้เอาคีมล็อกมาจับดึงดึงไม่ออกนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ตรงนี้ปกตินี่มันจะไม่ยากขนาดนี้นะครับ มันน่าจะเป็นคดตรงจุดที่เป็นลูกปืนตรงนี้พอดีนะครับ ปกติมันไม่ได้แน่นจนดึงไม่ออกขนาดนี้นะครับผม โอเค ปกติเอามือดึงออกได้เลย เพราะโดยส่วนใหญ่มันจะมันจะงอช่วงบน แต่เนี้ยมันงอตรงโคนนี้พอดีนะครับ มันก็เลยฟิต เดี๋ยวจัดการให้ครับ เดี๋ยวมีวิธีเอาออก แต่ต้องกระทุ้งหน่อย ส่วนอะไหล่จุดอื่นๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับผม นี่ครับ main gear servo main shaft spindle ชุด head link ที่หักหายไปนะครับผม โอเคครับ ชุด head น็อตหักคารูนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนชุด head ด้วย ไปลุยครับ นี่นะครับออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ main shaft เอาออกยากนะครับผม ก็ติดตรงบริเวณลูกปืนนะครับ ก็ต้องกระทุ้งออกมานะครับ ลูกปืนก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนด้วยเพราะว่ามันบิด นี่นะครับเอาออกมาแล้ว แล้ว main shaft ของเขาเป็นแบบรูกลวงนะครับ เห็นไหมครับมองทะลุได้ main shaft ใหม่ที่ผมเปลี่ยนให้เป็นแบบเนื้อตันแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดตัว main shaft ให้เรียบร้อยแล้ว main shaft เนี่ยเขาจะเคลือบน้ำยามานะครับ มันจะหนืดๆฝืดๆนะครับผม ต้องทำความสะอาดก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ตัว swash plate ก็เหมือนกันนะครับ ฝืดนิดนึง เดี๋ยวผมไปล้างให้นะครับ หมุนไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่ โอเค ครับผมอันนี้ก็ชุด head นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผมใส่ ดี เอฟ ซี arm หัวลิงก์อะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่นะครับ โอเคครับผมใส่น้ำยาล็อกเกลียวอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือชุดเก่านะครับ มันหักตรงบริเวณนี้น็อตหักคาในหมดเลยครับ แล้วก็หัวน็อตที่เอาไว้ไขนะครับ ซ้ายขวาหัวมันบานเบิกไขไม่ได้เลยนะครับผม โอเค ครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับผม balance base ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวติดตั้งลงตัวลำได้เลยครับผมแล้ว setting กัน ครับผมนี่นะครับก็หลังจากที่เซตกล่องเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามนะครับ เราทำการ set swash plate ละเอียดใหม่หมดนะครับผมแล้วก็ calibrate เดี๋ยวกำลังจะตอนนี้เช็ค จี พี เอส อยู่นะครับ เจอ ยี่สิบห้า ดวงนะครับ ก็เช็คเรื่องระบบ จี พี เอส จี พี เอส ก็ไม่ได้เสียนะครับ ไม่ได้เสียหายนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนตัวกล่องก็ทำงานนะครับ ตอนนี้เจอ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ดวงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการ calibrate compass แล้ว test บินกันได้เลยครับผม Position Hold นะครับผม วันนี้ก็ฟ้าก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้สว่างนะครับ แต่ก็จับดาวเทียมได้ ยี่สิบเจ็ด ดวงนะครับผม เช็ค stabilize นะครับ ยกซ้ายปล่อยเบรก ยกขวาปล่อยเบรก หันหางปล่อยเบรก ถอยหลังปล่อยเบรก เดินหน้า ปล่อยเบรก โอเคครับผมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราบินวงกลมเลขแปดนะครับ นี่วงกลมอัตโนมัตินะครับ สำหรับลำนี้นะครับ พี่เจ้าของขอแบบเพิ่มความเร็วหน่อยนะครับผมก็เซตให้ตามคำขอนะครับ ซูมได้ซูมนะครับ จังหวะวงกลมเลขแปดสวยๆ ไฟท่อไอพ่นสว่างตามรอบมอเตอร์นะครับ เมื่อมอเตอร์ดับรอบนะครับ ไฟก็จะหรี่เบาดับ เมื่อมอเตอร์เริ่มสตาร์ทไฟก็จะค่อยๆสว่าง แล้วก็สว่างคาตามรอบมอเตอร์นะครับ โอเคอันนี้หมดเลขแปดนะครับ ก็เป็นงานรื้อซ่อมนะครับผม ตกมานะครับ หนักพอสมควรแต่เป็นการลงแบบกล่อง จี พี เอส เอช วัน มันก็จะดีอย่างหนึ่งครับ มันจะลงตรงๆ มันไม่เอียงโค่นข้าง ก็จะเสียหายน้อยกว่าการตกแบบด้านข้างนะครับผม โอเคครับ เบรก normal ปึ๊บ อ่ะ บินมือตัวเองนะครับครับ จะสังเกตนะครับว่าเร็วขึ้นนะครับ
<laughs> ถ่ายไม่ทัน
ไม่เป็นไร พอเพิ่มความเร็วให้กับเขานะครับ นี่ครับ พอเราปล่อยมือปุ๊บ นี่ฮะ ก็เบรก อ่ะ ไป อ่ะ ต่อไปนะครับ สั่ง Return Home นะครับผม บินกลับมาจอดเอง สำหรับลำนี้นะครับ พี่เจ้าของบอกว่า เอาไว้บินแค่นี้นะครับ ไม่เอาหงายท้องนะครับผม ก็จัดให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวหันหน้ามาหาเราหน่อย นกมาใกล้ๆนะ เพราะว่ามีนักบินด้วย มีนักบินสเกลสองนายนะครับครับ ลงจอดเองดับเครื่องเอง เมื่อถึงพื้นนะครับ เขาก็จะทำการดับเครื่องเอง ปึ๊บ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆ เนี่ยครับ มีนักบินสเกลสองนายหล่อๆนะครับผม โอเคครับ ครับผมนี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับลำนี้นะครับ ไป test บินมาเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ นักบินสเกลหล่อๆสองนาย แล้วก็ลำนี้นะครับ ติดไฟสเกลที่สั่งด้วยวิทยุนะครับผม ไฟท่อไอพ่นสว่างนะครับ เมื่อมีรอบนะครับ ส่วนไฟด้านหน้านะครับ เมื่อเสียบสาย balance แบตนะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างด้านหน้า ส่วนไฟ step ที่ตัวลำกดสวิตช์ key two ตรงนี้นะครับ ด้านหลัง กดปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวไฟก็จะเปิด มีหาง มีซ้ายขวานะครับผม นี่นะครับ กดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นกระพริบช้า step นะครับ ไล่ step เล่นไปครับ อ่ากดอีกทีนึงนะครับ ก็จะกระพริบเร็วขึ้น สังเกตจังหวะปึ๊บ เห็นไหมครับ กระพริบเร็วขึ้น กดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นการสั่งปิดนะครับ ระบบไฟลำนี้จะเป็นระบบไฟ ทรี in วัน นะครับ มีทำงานแยกกัน สาม ระบบนะครับผม แล้วก็สำหรับลำนี้นะครับทำสาย Y balance เอาไว้นะครับ ก็จะสามารถติด buzzer ได้เห็นไหมครับ จะมีไฟเตือนแบตเตอรี่เราภายในตัวลำด้วย เมื่อแบตเตอรี่เซลล์ใดก็แล้วแต่นะครับ เซลล์หนึ่งเซลล์ใดก็แล้วแต่ถึงค่าที่ตั้งไว้นะครับ มันจะส่งเสียงร้องดัง ๆ เตือนนะครับ เราจะได้รู้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยในแต่ละเซลล์เนี่ยถึงค่าแรงดันไฟฟ้าที่เราตั้งไว้แล้ว เราจะได้ทำการหยุดเล่นนะครับผม ก็จะเป็นการถนอมแบตแล้วก็เป็นลูกเล่นเพิ่มเติมให้กับตัวลำนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม มาเล่น อาร์ ซี ครับ